ครับพี่น้องหากินเล่นสไตล์กินขี้ครับ มาซื้อรถใหม่ครับหวยเยอะหวยเยอะถูกหวยอะครับล้านหนึ่งเนี่ย อยากเอาไหมครับขายอันนี้ลดราคานะครับ1 บาทครับ ไม่มีตังค์ทอนนะครับ1 บาท1 บาท ไม่ใช่1 บาทผมขาย1,000นะครับใครจะซื้อนะครับ เข้ามาซื้อ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้เยอะๆด้วยครับ มึงอย่า fuck you มึงอย่า fuck you ใครใครเห็นอันนี้ fuck you พิมพ์มาด้วยนะครับหรือ I love you นะมึงไม่ต้องทำใส่กูกูรู้มึงเกลียดขี้มูก เออ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ดูแลตัวเองดีนะบ๊ายบาย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วทุกคนครับป้ายทะเบียนผมก็1545ครับแน่นะ154ไปภายในครับ ไปนะครับ500 ล้าน1 ล้านครับ1 ล้านหัวเยอะก็เออ มีหมวกด้วยก็แถมหมวกมาให้ พอยังนี่ ไปไป ภายในรถก็สบายนะครับ ยังเป็นเด็กก็ขับรถได้อะ ป้อนดูดิ บ้านคนรวยอะครับ